คนวันนี้อยู่กับช่อง
สวัสดีค่ะ
kongkuan Aurora เช่นเดิม เห็นชุดแบบนี้ไหม
เซ็กซี่วันนี้จะไปเที่ยว ทะเลกัน
Oh my god.
ใช่นะทุกคน
นะคะดูแต่งตัวแบบนี้นะ
ใช่ อาจ
<laughs>
จะดูแบบ ไม่สมแบบไม่เหมาะกับตาเรามากนะคะพอมองกันแบบ
เอาทะเล ไม่เหมาะกับตา <laughs> ไม่เหมาะกับตาเด็ก
Uh-oh.
ไม่เป็นไรมันเป็นเกมไปเลย
โอเคนั้นเราขออันดับแรกขอกินอาหารก่อน
ไปทะเลกัน
เอ้ย
ก่อนต้องลดเสียงเกมลง เสียงเคี้ยวเธอเคี้ยวเบาๆหน่อย
<laughs> ขอโทษ
ไม่เดี๋ยวเราจะไปทะเลกัน
เอ้ยว่าที่นี่
ว้าไปไหนเนี่ยเธอว้าไปไหน
เดี๋ยว
อุ้ยเธอไปอย่างนั้นเลยเหรอ
ก็ใช่นะสิของ
เธอบินไปเหมือนยุงเลยเนาะ
Uh-oh.
มาขับรถกัน
รถใครเธอไปขโมยรถใครก่อน
3 2 1ก็
รถคนแถวนั้นนะ
รถแม่ค้ารถแม่ค้าสุดสวยเขาเรียกว่าสุดสวย
ขับรถไปทะเลโอ๊ย
อุ้ยเดี๋ยวทหารจับโอ้ย
ขับให้มันดีๆหน่อยตำรวจสิตำรวจจะจับไม่ใช่ทหาร
ตำรวจเหรอมันใส่ชุดทหาร อู้อ้อ
ถึงเร็วสุดเอาหรือจะขับรถลงไปในทะเลไม่ได้นะหาที่จอดก่อนหาที่จอดไหนเขามีที่จอดรถอยู่เธอไม่เห็นหรอเป็นเส้นๆจอดตรงไหนจอดตรงนี้โอเค
เขาเดี๋ยว เขาไว้ อ่ะ นี่แล้วทุกคนจะมาซีเลยนะคะ
โอ้ได้ยินเสียงคลื่นไหมคะ เขาพูดว่าอะไร
โอ้ go to sea go to sea เหมือนกัน แต่เมื่อกี้
จะไปทะเลกัน
โดนรถชนด้วยนะทุกคน
เอ้า
ทำไมทหารไม่โดนเลยอ่ะ ทหารแบบสวยไหมทหารสวยไหม
ทหารเขาจะไปทำอะไรที่ทะเล
ทหารมุงมิงไหม
เขาไปรักษาความปลอดภัยเหรอ
ทหารหน้าตาสวยไหม
โอเคที่ทะเลนี้โอ้โหพอมาทะเลทหารเปลี่ยนชุดทันที <laughs> ดูชุดแต่ละคนโอ้โห
โอ้โหใครสวยกว่ากันจ๊ะ
พวกเธอนี่34 24 35สูง100กว่าๆกันทั้งนั้น
นะฉันขอถ่ายรูปก่อน
Uh-oh.
เก็บภาพหน่อยค่ะเซลฟี่หน่อย
B Y โอ้ย
ไหนเซลฟี่ใครเราถ่ายเขาหรือว่าเราถ่ายตัวเอง
เอาใหม่เอาใหม่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย B
เธอทำอะไร
B
โอ้ย
B Y นี่เราจะถ่ายรูปเขากันนะคะ
อ๋อ
ถ่ายรูปหน่อยสิ ปื้อปื้อ คุณหลับตา
<laughs> อันนี้ไงคะ <laughs> อุ้ย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โหโอ้โหใครมาเต็มเลยเผลอแป๊บเดียว
โอ้โหกระเป๋าโอ้โหขอถ่ายกระเป๋าก่อน
โอ้ ทุกคนอยากโอ้โหตอนนี้คนมากันเต็มเลย
ว้า ขโมยกระเป๋าได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ดูสิทุกคนตอนนี้ฤดูร้อนใครๆก็มาทะเล
อุ้ย โด นายเอารถมา <laughs> อันนี้นักเลงนะทุกคนนักเลงอ่ะ
เหรอทะเลมีนักเลงด้วยเหรอ
เดี๋ยวเราจะไปโอ้โอ้
ระวังอย่าไปเหยียบสะดือเขา
Uh-oh.
อันนี้ครูด้วยนะอันนี้คือครู
นะ ลงไปเล่นทะเลหน่อยเรามีห่วงยางไหม
เดี๋ยวหาห่วงยางก่อน
เธอจะบินเหรอเธอไม่ว่ายน้ำเหรอ
นั่นไงห่วงยาง
เธอเดินให้มันเหมือนคนปกติโอเค
นั่นไงห่วงยาง
หยิบไปหนึ่งชิ้นไปไปเล่นน้ำกันดีกว่า
นี่ไง
เออ เราว่ายน้ำไม่เป็นเราใช้ห่วงยาง ดึบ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 
เอ้ยปลาฉลาม
ไหน
เห็นไหมนู่นน่ะ
ไหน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 
เนี่ย
เฮ้ยต้องระวังนะเธอ
<laughs> หนีละ
งับขาเธอนะ
ไป
อันนี้คือว่ายน้ำอยู่เหรอขาทำไมไม่จุ่มน้ำเลยล่ะ
ดูนะ <laughs> แบบว่ายน้ำแบบ ใหม่
ไม่เธอกลัวฉลามเหรอเธอเลยอยู่ข้างบน
อีกหลายตัวจังหรือปลาปกติ
เฮ้ยแย่แล้วเธอต้องรีบไปบอกทุกคนมีฉลามบุกฉันว่าปลาซิวมากกว่านะดูฉลามอ้า
<laughs>
นี่เหมือนปลาทูแม่กองเลยนะตา
Uh-oh.
เฮ้ยเห็นกระดูกด้วยกระดูกไดโนเสาร์กระดูกไดโนเสาร์
อะไรอ่ะ เฮ้ย เกาะอะไรเนี่ยน่ากลัวมากเฮ้ย
อันนี้หินอันนี้หินอันนี้กระดูกไดโนเสาร์
ฮะ มันจะเป็นไปได้ไหม
ก็จริงไงอ่ะ
จริงเหรอนี่มันเกาะอะไร
เดี๋ยว
อ่ะได้เวลาสำรวจเฮ้ยอะไรแดงๆอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยของ
เฮ้ยอะไรอะไรอะไร
เห็นไหม
อะไรว้ายซอมบี้
เห็น
อย่าว่ายไปที่เกาะนั้นนะ บอกเขาหน่อยลูก บนเกาะมีซอมบี้บอกเขาด้วย
บนเกาะมีซอมบี้ค่ะทุกคน
ไม่มีใครฟังเธอเลยดูสิ
มันสบายอยู่ได้เลย
เขามัวแต่เมาส์กันเลยเขามัวแต่แบบ happy ในวันหยุด
นี่หนูจะกิน
อ่ะมีเธอจะไม่ไปเกาะนั้นแล้วใช่ไหม
ใช่จะไม่มาอีกต่อไป
แล้วซอมบี้มันจะไม่ว่ายน้ำข้ามฝั่งมาเหรอ
ถ้าเกิดมาเดี๋ยวหนูยิงเองนี่ไงนี่ไง
มันจะมาไหมเธอคิดว่ามันจะมาไหม
ดูนะดูนะ ดูนะ
อะไร
นี่
อะไร
ปืนฉีดน้ำ
โอ๊ย
หนูจะเตรียมกับดัก
ปืนฉีดน้ำเนี่ยนะจะทำอะไรซอมบี้ได้
เดี๋ยวมันก็ตายเราจะไปแกล้งเพื่อนกัน
Oh my god.
ไปหาอะไรเล่นกับเพื่อนดีกว่าป่ะเพื่อนเยอะแยะ
เราจะไปแกล้งเพื่อนอ่ะครั้งนี้เริ่มเป็นเด็กไม่ดีแล้ว
เธอก็ว่างเนาะ
เราจะไปแกล้งเพื่อนโอ๊ยขับรถดีกว่าน่ากลัว
เธออุ้มเขาไปไหน
เราจะพาเขาไปดูซอมบี้กัน
อุ๊ยทำไมเป็นคนแบบนี้
No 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 no
เอ้า
ถ้าเกิดอยู่ใกล้ๆซอมบี้ก็โดนกัดแล้วก็กลายเป็นซอมบี้
Oh my god.
มาเราจะมาลองดูกัน
ไหนไหนไหนเฮ้ยซอมบี้ตัวนี้ ไหนไหนเธอเอาเขาไว้ไหน เฮ้ยซอมบี้เต็มเลยมีอยู่นี่เห็น2ตัวแล้วเนี่ย
17 ตัว
เดี๋ยวเขาวิ่งไปจะโดนซอมบี้กัด ไปอุ้มเขากลับไปเลยเธอเลิกแกล้งเขาได้แล้ว
ขอจัดการผีขอจัดการซอมบี้ก่อน โหไม่แม่นเลย เร็ว แม่นดิ เว้ยมาอยู่ตรงนี้ดีกว่า เกจะต้องโดนชดใช้ ปิ้วเอาโอ้ย
ปืนฉีดน้ำเนี่ยนะ
เดี๋ยวมันไม่โดนนะ เหลือตัวเดียวปิง
เฮ้ยมันเริ่มมาหาเธอแล้วเธอไปจำมันนะ ไหนเอาคนนั้นไปช่วยคนนั้นกลับมาเร็ว
ไม่เอาเดี๋ยวไปจัดการก่อน
เอาเขาหายไปไหนแล้ว
อีกตัวยิงยิงยิงเย้ ไม่แม่นเลยอ่ะ
ดูสิมันเดินไปหาเพื่อนเธอแล้วน่ะ
เนื้อกระสุนหมดปะเนี่ย
นั่น
เห็นติดมานานแล้วเห็นแล้ว
อยู่ไหน
นี่ อ๋อ
อุ้ย
หัวขาด
โหดมาก
หัวขาด
อุ้ย
เฮ้เฮ้เฮ้
จะหยิบไปทำไม
ไปโชว์เพื่อนมันก่อน นี่ตายทั้งคู่ โอ้กิ้งเลยกิ้งเป็น อุ้ย
มันตายแล้ว
เขามันขึ้นสีแดงนะฮะ
แต่ว่ายังไม่ตายเหรอ
โอ้ยมันยังไม่ตาย เย้ เย้
เฮ้ยโหดมาก
เฮ้ยเห็นแล้ว อือหือ โอ้โหครั้งเดียว
ไม่ต้องไปซ้ำเดี๋ยวกระสุนหมด
เพื่อนกลายเป็นซอมบี้
พาเขากลับเลย
ขอโทษที่ขออุ้มเธอก่อน
ดูเขาโกรธ
No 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 เพื่อนหายไปไหน อ้าว เพื่อนหายไปไหนอะ
เอ้า
อ้าวเพื่อน เพื่อนหายเลยมั้งอ้าวปืนหาย
จริงเหรอ เพื่อนเอาไปอะดิ เธออย่าไปใกล้ซอมบี้มันฟื้นนะ
อ๋อมันตายแล้วโอเค ค่อยหายตกใจ ไหนปืนอ่ะ
เพื่อนเธอเอาไปแล้วหนีไปแล้วด้วย
ฉลามป่ะเนี่ย
ไปแล้ว
ปะพวกเรา
กลับไปที่ชายหาดโอเคสงสัยเพื่อนจะงอนแล้วเอาปืนกันเดี๋ยวเอาขโมยปืนด้วย มีซอมบี้ไหมบนนี้ทุกอย่างยังโอเคไหม ทุกคนวันนี้ เพื่อนโกรธด้วยไปแกล้งเพื่อนไปฆ่าซอมบี้พอกรุบกริบใช่ไหม
ใช่แล้วแถมไม่สนุกเลยเพราะว่า
เพื่อนขโมยปืนไปอีกตอนท้ายไปแกล้งเขาดีนัก
<laughs>
สำหรับวันนี้พอแค่นี้นะโอเคไหม
โอเค
เดี๋ยววันหลังเราค่อยมาดูกันว่าเราจะไปทำอะไรต่อโอเคไหมคะ
โอเค
โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบาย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 
<chuckles>